ธรรมะสวัสดีลูกๆนักเรียน ระดับประถม และคุณครู หรือพระอาจารย์ที่กำลังให้ความสนใจ การเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม ธรรมศึกษาชั้นตรี ระดับประถม วันนี้จะมาสาธิตการตีความสุภาษิต และการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม ด้วยสุภาษิตที่ออกสอบเมื่อปีที่แล้ว ปีหกเจ็ด ด้วยสุภาษิตว่า สุกรัง สาธุนา สาธุ ความดี อันคนดีทำง่าย อันดับแรก เราต้องเขียนสุภาษิตบทตั้ง ไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษ และความหมายภาษาไทย ไว้ให้อยู่ในระดับตรงกัน จากนั้นก็เขียนอารัมภบทในย่อหน้าที่หนึ่งว่า ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป เมื่อเราเขียนได้อย่างนี้แล้ว เราก็มาเริ่มเขียนอธิบายความหมายของสุภาษิตบทตั้งอย่างง่ายๆ พอให้ได้ใจความดังนี้ คำว่าความดี คือ ความประพฤติชอบ หมายถึง การรักษา การรักษากายวาจา การรักษากายวาจา ให้เรียบร้อยดีงามเป็นปกติ หรือกล่าวอีกในหนึ่ง ก็คือ การรักษาศีล นั่นเอง ส่วนคำว่าคนดี ก็คือ ผู้เป็นสัตบุรุษ หรือ ผู้ มัน ทำความดี อ้าว เดี๋ยวขอลบตัวนี้ออกก่อนมันไม่จบ ผู้มันทำความดี เวลาคนดีทำความดี ย่อมไม่รู้สึกฝืนใจ เพราะนี่คือปกติของเขา เพราะนี่คือปกติของเขา ผู้หมั่นทำดี ด้วยการรักษาศีล ย่อมมีแต่ความสุข ส่วน ผู้ ทำแต่ความชั่ว ย่อม มีแต่ความทุกข์ พอเราเขียนมาได้เท่านี้เราก็ ไปพิจารณาสุภาษิตบทเชื่อมว่าเราจะเอาสุภาษิต ใดที่ทางสนามหลวงกำหนดมาให้เราก็มาดูหน้านี้ที่เป็นปัญหา มีสามตัว คือปาปนังอาการนังสุขัง การไม่ทำบาปนำสุขมาให้ อันที่สองคือปาปานิปริวัชเย พึงละบาปทั้งหลาย อันสุดท้าย ทุกโข ปาปัสสะอุจจโย ความสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ เมื่อกี้เราส่งท้ายด้วยว่าการทำความไม่ดีนั้นนำทุกข์มาให้ เราสามารถเขียนได้ทั้งเชิง สอดคล้องแบบถ้าทำบาปแล้วนำทุกข์มาให้ หรือว่าจะเขียนแบบอีกอย่างก็ได้คือการไม่ทำบาปนำสุขมาให้ แต่ทีนี้จะเอาตัวทุกโขปาปัสสะอุจจโยมาเชื่อม ดังนี้เราก็ต้องบอกที่มาด้วยที่มานะก็คือขุททกนิกายธรรมบท สมดังสุภาษิตที่มาในขุททกะนิกาย ขุททกนิกายธรรมบท จากนั้นเราก็เขียนสุภาษิตบทเชื่อมตรงนี้ ทุกโข ปาปัสสะ อุจจโยต้องเอาไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษนะเลือกที่ฟอนต์นิรมิต ขนาด สามสิบ คำว่าสั่งสมคืออะไร คำว่าสั่งสม เราต้องเขียนอธิบายคำนี้ก่อน คำว่า สั่งสม คือ การสะสม อะไรบางอย่าง ในที่นี้ คือการเก็บรวบรวมสิ่งที่เป็นนามธรรม การเก็บรวบรวม สิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น ผลของการประพฤติดี ผลของการประพฤติชั่วก่อนดีกว่า ที่ได้ทำมาแล้ว เพื่อให้มันสุดรักพอดีนะหรือผลของการประพฤติดี ที่ได้กระทำมา นั่นเอง บางอันอาจจะไม่สุดไม่สุดวรรคนะ หากผู้ใด ผู้ใด ประกอบกรรมเลว มีฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ผิดประเวณี หรือโกหก หลอกลวง เขาผู้นั้น ย่อมมีแต่ความทุกข์ ย่อมมีแต่ความทุกข์ ย่อมเดือดร้อน ย่อมเดือดร้อน จาก ความประพฤติชั่ว ของตน พอเราเขียนสุภาษิต บทเชื่อม มาได้ ระดับเท่านี้เราก็สามารถเขียนสรุปได้เลย เราเขียนมากี่บรรทัดแล้วมาดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หกบรรทัด จากนั้นก็เขียนสรุปความว่า ย่อหน้า บรรทัดใหม่ สรุปความว่า ความดี ย่อมเกิดจาก การประพฤติ ควบคุม กายและวาจา ของสัตบุรุษ หรือของคนดี ผู้มีศีลธรรม ประจำใจ หากผู้ใดมีศีลธรรม ผู้นั้น ย่อมพบ ประสบแต่ ความสุข ความ ดีอ่าความสุขความเจริญแล้วกันได้ไหม ความสุขความเจริญ เดี๋ยวมันไม่จบนะมันไม่สุดวรรคพอดี ความสุข ความงอกเอาความงอกงามแล้วกัน ความสุขความงอกงาม ทางศีลธรรม ของตน เสมอ ในทางตรงกันข้าม หากผู้ใด มันทำ แต่ความเลว ย่อมหาความสุขมิได้ เพราะคุณความดี ทั้งหลาย เพราะคุณความดีทั้งหลายนั้น ย่อมง่าย แก่ คนดี แต่ยาก สำหรับคนเลว สมดังสุภาษิต ที่ยกขึ้นเป็น นิเขปบท ณเบื้องต้นว่า สุกรังสาธุนาสาธุ เราก็เขียนให้ตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษ ความดีอันคนดีทำง่าย เนื่องจากกระดาษไม่พอเราก็ต้องหากระดาษมา มาเพิ่ม เราเอาใบต่อมาใส่ ความดีอันคนดีทำง่ายเราก็มาเขียนบทปิดท้ายว่า ติดเส้นบรรทัดนี่เลยนะ มีในดังพรรณนา มาด้วยประการฉนี้ เพียงเท่านี้เราก็ได้ กระทู้ธรรมศึกษาชั้นตรีเรียบร้อยแล้ว ระดับประถม ไม่ยากเลยเดี๋ยวเราจะมาอ่านสรุปพร้อมกัน อีกเที่ยวหนึ่ง เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง สุกรังสาธุนาสาธุ ความดีอันคนดีทำง่าย ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิต ที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป คำว่าความดีคือความประพฤติชอบ หมายถึงการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยดีงามเป็นปกติ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ การรักษาศีลนั่นเอง ส่วนคำว่าคนดีก็คือผู้ สัตบุรุษตรงนี้น่าจะมีคำว่าผู้เป็นนะต้องขออภัยด้วย ผู้เป็นสัตบุรุษหรือผู้หมั่น ทำแต่ความดี ตัวนี้ขอแก้หน่อย ผู้เป็นสัตบุรุษ หรือผู้ที่ทำแต่ความดี เวลาคนดีทำความดีย่อมไม่รู้สึกฝืนใจ เพราะนี่คือ ปกติของเขา ผู้หมั่นทำดี ด้วย รักษาศีลที่จริงต้องมีการนะ ด้วยการรักษาศีล ย่อมมีแต่ความสุข ส่วนผู้ทำแต่ความชั่ว ย่อมมีแต่ความทุกข์ สมดังสุภาษิต ที่มาในขุททกนิกายธรรมบทว่า ทุกโขปาปัสสะอุจจโย ความสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ คำว่าสั่งสมคือการสะสมอะไรบางอย่าง ในที่นี้คือการเก็บรวบรวมสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น ผลของการประพฤติชั่วที่ได้ทำมาแล้ว หรือผลของการประพฤติดีที่ได้กระทำมานั่นเอง หากผู้ใดประกอบกรรมเลว มีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดประเวณี หรือโกหกหลอกลวงเขา ผู้นั้นย่อมมีแต่ความทุกข์ ย่อมเดือดร้อนจากความประพฤติชั่วของตน สรุปความว่า ความดีย่อมเกิดจากการประพฤติควบคุมกายและวาจาของสัตบุรุษ หรือของคนดี ผู้มีศีลธรรมประจำใจ หากผู้ใดมีศีลธรรม ผู้นั้นย่อมพบประสบแต่ความสุขความงอกงาม ทางศีลธรรมของตนเสมอ ในทางตรงกันข้าม หากผู้ใดหมั่นทำแต่ความเลว ย่อมหาความสุขมิได้ เพราะความดีทั้งหลายนั้นย่อมง่ายแก่คนดี แต่ยากสำหรับคนเลว สมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็น ขาดคำว่าขึ้นนะเนี่ย ที่ยกขึ้นเป็น ที่ยกขึ้นเป็น นิกเขปบทณเบื้องต้นว่า สุกรังสาธุนาสาธุ ความดีอันคนดีทำง่าย มีในดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้ สุดท้ายนี้ก็คงต้องลาจากกันไป เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามแอดมิน ด้วยนะจ๊ะ ธรรมะสวัสดีจ้า